สวัสดีครับพี่น้อง ทองกี้ทับถนนครับ ตอนนี้เราตื่นแล้วแต่งตัวเสร็จในเวลาห้าโมงเช้าครับ ตอนนี้เรากำลังที่เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคยโสธรครับผม นี่คือที่เราสิไปแข่งนะครับ เอามาสองตัวครับพี่น้องเพื่อไว้ครับผม ว้าว นี่ตอนนี้เราก็รอครูมารับนะครับผม เพราะว่าครูเช่าโรงแรมไว้ให้แล้วครูไปนอนหม้องอื่นครับพี่น้อง <laughs> ทิมเล็กหน่อยไว้นะครับ เอ้า นี่ครับตอกแตก ว้าว
ซ้อมครับผมซ้อมแต่งตัว
ซ้อมแม่นบ่
ซ้อมแต่งตัว <laughs> ซ้อมใส่คำว่าซ้อมแต่งตัวลองเบิ่งสิคือ
นี่ครับพี่น้อง
แดงแป๊ดเลยพวกเนี้ย
ก่อนจะไปแข่งครับพี่น้อง อู้หูนี่
มันมะเขือเทศเน่า
<laughs> ว้าว ฝากช่องทางเกียรติดตามช่องตอกแตกครับ
ตะลองตอกแตก
น้องน้องใหม่ครับพี่น้อง
กำลังหาเทียด
<laughs> มื้อนี้
ไปติดตาม Facebook ก่อนดีกว่านะครับผม
ในนี้อันจับสลากเลยอันดับแข่งอันดับใดครับ
ที่สองครับผม
ว้าว เป็นในการดนตรีการเล่นแล้วก็การไปพัฒนามาจากไสครับ
แกะเอาใน YouTube ครับผม
ไสมาเป่าสู่เบิ่งจักหน่อยหนึ่ง
อีกแล้ว
ลายที่จบไปเมื่อกี้ครับเป็นลาย
สุดแสนครับผม แต่ว่าบ่ได้ใส่ลายนี้แข่งนะครับ
แต่
อันนี้บ่ได้บ่ได้หัดเลยเป็นกี้ก๊อกๆไป
เนี่ยครับพี่น้อง
บ่ได้แกะไว้
ขออนุญาตแต่งตัวต่อแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเจอกันที่โรงเรียนยโสธรครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็รอครูมารับครับพี่น้องตอนนี้เราแต่งตัวเก็บของเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้ไปเพื่อไว้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีครับ ตอนนี้ก็ครูกำลังสิเดินทางมารับเราไปวิทยาลัยเทคนิคยโสธรครับวันนี้เราจะไปแข่งขันกันครับพี่น้องไปครับ ครับพี่น้องตอนนี้ครูก็มาถึงแล้วครับพี่น้องเราจะเดินทางต่อไปที่เทคนิคยโสธรครับไปพอกันญี่ปุ่นเลยนะครับผมสวัสดีครับเดินทางต่อกันเลยครับพี่น้องไปเลยครับบ้านครูมาแล้วครับพี่น้องว้าว ลงซอยป่ะครับ
หลงซอยหลงซอยขนาด ขนาดเป็นคนยโสก็ยังหลงอยู่
ครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็รอแข่งครับผม ตอนนี้พี่ทองเบสกำลังเดินทางมานะครับผม โอ้ยเพลงใครวะคุณคุณไทยไทยได้
พูดอยู่
มีแข่งได้มีครับพี่น้อง โอ้ฟังเพลงไว้คุณคุณนี่นี่ ครับพี่น้องเรากำลังที่เดินทางไป ลงทะเบียนครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องตอนนี้ไอ้ก็มาฮอดแล้วครับผม
มาฮอดแล้วครับ
ว้าว
อยากนอนครับ
เจ้ามาได้จังมุ่ง
อดอดหลับอดนอนมาเด้อนี่
มาแต่เที่ยง
ผมมาแต่เที่ยง
แต่กูงามครับ
เฮ้ย
ไปดีซ้อมอยู่แล้ว
งาม
งามนี่
ตอนนี้เราไปเปลี่ยนชุดก่อนครับแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับพี่น้องตอนนี้เราก็รอแข่งครับผมแต่เพิ่นมานำได้บัดนี้ ว้าว แดดกำลังสิไปซื้อของมากินครับพี่น้อง เจ้าเดินทางจักโมงนะเที่ยง
มาตั้งแต่เที่ยง
ตอนแรกเพิ่นสิบ่ได้มาเลยพี่น้อง
ตอนนี้บ่ายสองครึ่ง
<laughs> บ่ทันแข่งครับพี่น้อง ได้จับได้ที่คิวสุดท้ายครับผมสิบสามครับ ซื้อแนวกินกันครับพี่น้องมาเลยครับ
ครับผมพี่น้องบัดนี้เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ ไอ้ทองเบสมาสิซื้อของมาเซ่นไหว้เพิ่นเบิ่งพู้น
ไปเลยครับ
ไป
มีไปซื้อหยังให้อ้ายครับนี่
ว่าสิซื้อบักม่วงให้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักม่วงเพิ่นจ่มมานะ
ร้านม่วงแล้วครับพี่น้อง ซื้อม่วงให้อ้าย
บักม่วงส้มบ่ครับ มีบักม่วงบ่ส้มบ่ครับ เอาบักม่วงส้มครับ
แน่แน่ไม่ขายว่าสิขายให้บ่ล่ะ
ขายขายขายบ่ขายเดี๋ยวเพิ่นก็สิเอาเงินอยู่ มีหยังแซ่บๆแหน่อีกครับแนะนำ
แต่เบิดซุแนวซื้อเบิดซุแนวติล่ะลองเบิ่ง
เอาฝรั่งด้วย ฝรั่งนี่บักสีดาเนาะครับ
เอาแบบเวอร์หรือแบบสด
เอาแบบสดครับผม อืมเป็นตาแซ่บกว่ากัน ซื้อของไปเซ่นไหว้เพิ่น ครับผมได้แล้วครับบักม่วงบักสีดาแถม
ไปแล้วครับ
ยี่เฮ็ดหนังซะเด้อ
คลิปแรกขึ้นเลยผู้ติดตามร้อยคนได้สองเบิด เอาตอนนี้เลยเด้
ไอ้กี้ อ้าย
แบบแบบฟ้าปิ่น
ประมาณซ้ำ ตอนนี้ไอ้ทองกี้เพิ่นสิขึ้นฮ้านแล้วเด้อครับผม อีกประมาณห้าคน กำลัง มัดขาอยู่ครับ
เต็งไหมนี่
สิไหว้ครู
มันมีเสือเล็กน้อยไหม
พู้นน่ะเงียบปานหยัง
ทาง สร้างสถานการณ์ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็แข่งเรียบร้อยครับผม
ครับเรียนท่านประธานกรรมการ
นี่ครับ โอ้ย
จัดการประกวดดนตรี
มือพิณจากเมืองเลยครับพี่น้อง
พื้นเมืองนะครับ
ครับ
โดยท่านผู้อำนวยการอำนาจสังทองนะครับ
ตอนนี้เรากำลังฟังเขาตัดสินนะครับว่าเขาสิได้
ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุวรรณภูมินะครับ
อันดับที่เท่าใดครับ
ก่อนที่จะ
ครับพี่น้องตอนนี้เราก็แข่งเรียบร้อยครับพี่น้อง ทั้งโหวตทั้งพิณครับ เอ่อผมมีเรื่องสอบถามกับผม คือผมเล่นลายบังคับ แล้วก็เล่นลายปูปลาหลาน แต่ว่าผมแพ้ แพ้คนที่เล่นสุสแนนแล้วก็ปูปลาหลานครับซึ่งสุสแนนมันบ่แม่นลายบังคับ ผมอยากสอบถามกรรมการหลายๆคนหรือมือพิณทุกๆท่านที่มีความรู้ในด้านพิณครับพี่น้อง นี่ครับคุณครูครับผมตอนนี้เรา
เมื่อย
เมื่อยครับพี่น้อง
ครูก็เมื่อย ครูส่งมาทั้งเบิดตั้งแต่ปีหกหนึ่ง เราก็คือเป็นแชมป์ตลอด ก็คือได้โล่ตลอด แล้วก็ทองกี้เป็น เป็นมือ เป็นมือพิณที่ดีที่สุดของครู แต่ว่าบ่ชนะ ได้ที่สี่
เล่น
ครู ครูก็งง งงแรง
เล่นเล่นเป็นจั่งใดครับครูมื้อนี้เล่น
เล่น เล่นดีแรง เล่นดีแรง ห้าร้อยค่ะ ค่ะ เล่น เล่นดีแรงก็คือ แต่ว่าเพิ่นก็เล่นผู้สุดท้าย แต่ว่าคมกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งก็คือเล่น เล่นสุดสะแนน ซึ่งสุด สุดสะแนนนี่มันเป็นลายง่ายกว่าปูปลาหลาน
แม่นครับบ่มีน้ำหนักเด้อครับ
เนาะ บ่มีน้ำหนักส่ำ อ่า เว้าง่ายง่ายซะ กรรมการก็คือ
เอาของไผบุมาเอา
เออจักบ่รู้ว่ามาแต่ไส ซึ่งฟังบ่ออกเลย ฟัง ฟังใน ในลายของเราบ่ออก
คือเอาสั้นๆนะครับพี่น้องกรรมการอาจสิบ่รู้จักลายปูปลาหลาน ซึ่งเป็นลายบรมครูของพิณนะครับพี่น้องอยากผมอยากสิสอบถามมือพิณทุกๆคนนะครับ คนที่เป็นความรู้พิณโดยตรงนะครับ พี่น้องว่าผมแพ้จั่งใดครับพี่น้องว่าผมเล่นลายบังคับนะครับ พี่น้องแต่ผมแพ้คนที่บ่ได้เล่นลายบังคับเลยนะครับ ตอนนี้เราครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ช่อง
สวัสดีครับ
ต๊อกแต๊ก
ครับผม
นะครับเพื่อนพี่น้อง
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนำเด้อครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับเฮ็ดช่องที่แรกตอนนี้ผู้ติดตามร้อยอะไรมันบ่
ร้อยสิบสองมั้งถ้าจำไม่ผิด
นี่นะครับพี่น้องตอนนี้เราจะกลับอุบลฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่องน้องนำเด้อครับผมและช่องท่องกีถนนด้วยนะครับผมมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม